ขอเสียงสักทีได้ไหมฮะให้เป็นกำลังใจให้น้องๆหน่อยอ้าวขอเสียงหน่อยเร็วผมชอบมากเลยนะวันนี้ทีมงานบอกว่าคุณปี้ช่วยเข้ามาใกล้น้องหน่อยผมต้องขออภัยจริงนะฮะผมเขินเป็นการส่วนตัวมากๆนะครับคือทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะงั้นวันนี้พี่ขออนุญาตยืนใกล้ขึ้นเล็กน้อยนะขออนุญาตก่อนนะ
เชิญค่ะ
พร้อมไหมสำหรับข้อแรก
มา
มาส่งกำลังใจให้แฟนๆนะฮะวันนี้นะแฟนๆส่งกำลังใจให้น้องหลิงออมเยอะๆนะครับข้อแรกของเราครับวันวาเลนไทน์ถ้าเลือกสถานที่เดทได้จะไปที่ไหนระหว่างหนึ่งดาดฟ้าวิวเมืองสองชายหาดริมทะเลหนึ่งดาดฟ้าวิวเมือง
วาเลนไทน์ใช่ไหม
วาเลนไทน์นะฮะสองริมทะเลพร้อม
พร้อม
นี่คุณมั่นคุณมั่นใจคุณจะไม่ปรึกษากับเพื่อนของคุณเลยคุณจะไม่ปรึกษากับน้องออมเลยใช่ไหม
ไม่ไม่
ปรึกษาไม่ได้ค่ะห้ามปรึกษา
นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันดีกว่า
ปรึกษาก็ไม่ได้โอเค
<laughs> ชอบมากพร้อมผมนับให้นะสามสองหนึ่งตอบครับโอ้โห
สุดยอด
สิบเอ็ดข้อข้อแรกก็ผิดเลยนะฮะสิบเอ็ดข้อของเราแหกโค้งไปแล้วนะฮะยังไงทำไมถึงตอบไม่ตรงกัน
นั่นน่ะสิ
เอาความรู้สึกเราก่อนทำไมเราถึงเลือก
คือออมรู้สึกว่าวาเลนไทน์อ่ะมันมันมันไม่หยุดปะ
ฮะ
หมายถึงว่ามันมันคือวันหยุดปะ
หมายถึงว่าอะไร ไม่ไม่ใช่วันหยุด
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะเราอาจจะต้องทำงานอยู่แล้วเราอาจจะมีเวลาแค่ตอนกลางคืนคืนนั้นนั่นหมายความว่าเราต้องไปเดทกันฮะ
อืม อุ้ย
ไม่ได้ไปไปเดทกันบนดาดฟ้าในกรุงเทพ
อ๋อก็เลยเลือก
อ่านึกออกไหม คือถ้าเราไปทะเลอาจจะแบบกลับมาทำงานต่อพรุ่งนี้ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
โอ
เออ้
นี่เขามีเหตุผลเขามีเวลาไม่มากก็เลยเลือกเป็นการไปดินเนอร์บนดาดฟ้าดีกว่า
อืม
ใช่ไหมน้องหลิงล่ะเมื่อกี้หนูตอบริมทะเลใช่ไหม
สอง ใช่
อ่าทำไมหนูตอบริมทะเล
ว่าช่วงนี้ฝุ่นเยอะอะก็เลยเลือกไปทะเลดีกว่า
อันนี้ออกไปทางบอกทางบ่นนะอันนี้
บ่นแบบบ่น
อ๋อฝุ่นเป็นเรื่องปกติธรรมชาติอยู่แล้ว
เจ๊เจ๊บ่นเหรอ
นะช่วงนี้เออนะมันก็แอบมีความน้อยใจนิดนึงช่วงนี้ฝุ่นเยอะเนาะ
ฝุ่นเยอะอะ
เออก็เลยอยากไปทะเล
ก็เลยอยากไปเปล่าจริงๆเป็นคนชอบทะเล
อ๋อ
ใช่ซึ่งคิดว่าเออมันเหมาะกับการการที่ spend time กับคนที่เราแบบรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเห็นไหมเห็นไหมเป็นแฟนฮะถ้าคุณจะได้ไปทะเลกับน้องหลิงอยากไปไหมครับ
เนี่ย ไปไหมคะ
แต่อยู่ที่ว่าคุณพิเศษพอหรือเปล่านะฮะอันนี้สำคัญกว่านะฮะเขาอาจจะไปกับคนพิเศษมากของเขาก็ได้นะฮะนะดังนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูนะข้อแรกไม่ตรงกันแล้วนะ
ข้อแรก ก็ไม่ตรงละ
ไม่ตรงแล้วนะแต่ไม่เป็นไรเรามีอีกหลายข้อ
ใช่หลิงมั่นใจ
สบายสบายมั่นใจอีกแล้วมั่นใจอีกแล้ว
มั่นใจ
อ้าวมั่นใจก็มั่นใจน้องออมมั่นใจไหมฮะ
มา
เดี๋ยวจบเกมนี้คือต้องพยายามตอบให้ตรงกันถูกไหมโอเคก็ตามปล่อยใจเลยปล่อยใจฝัน
ตอบให้ตรงกัน อ่าปล่อยใจเลย เออ
มา ข้อต่อไปค่ะพี่ป๊อปปี้
ข้อต่อมาครับถ้าต้องจุ๊บแก้มคนรัก
จุบแก้ม
อยากจุ๊บแก้มคนรัก
จุบแก้ม
อยากจุ๊บด้านไหน ระหว่างหนึ่งด้านซ้าย
อืม
สองด้านขวา เออ
ไหนลองไหนลองทดสอบดิทดสอบ สมมติอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
โอเค
เอามีชอบมากเลยโอ้เป็นแฟนบอกแป๊บนึงค่ะตั้งกล้องแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอถ่ายกล้องก่อนแป๊บนึงอ่าอ่าโอเคโอเคยังไงนะถ้าจะต้องเลือกอ่ะแก้มซ้ายกับแก้มขวา
ไม่เอาวะ หนึ่งด้านซ้าย
คุณจะเลือกฝั่งไหน
มา
มา
ตอบให้ตรงกันนะ
หนึ่งซ้ายใช่ไหม
หนึ่งซ้ายสองขวา
โอเค หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
โทษนะฮะอุ้ยไม่ตรงกันอีกแล้ว
ทำไมนะ
ทำไมอ่ะ
พวกเราเนี่ยทำไมนะ
เออ
ทำไมทำไมถึงจุ๊บแก้มขวา
เออเอาทำเป็น feel บลูทูธให้ดูหน่อย
ครับ
มันต้องเป็นมันต้องยังไงทำไมถึงมันคนละฝั่งกัน
ใช่ใช่คนละข้างไง
อ๋อ จริงๆถ้าตอบอะตอบตรงกันนะ
ใช่
แต่ด้วยความที่อยู่คนละด้าน
ใช่ไง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือ
เฮ้ย
เข้าข้างกันมาก
ถ้าจุ๊บข้างข้างเดียวกันก็จุ๊บปากแหละ
เออ
make sense
ไปตรงนั้นได้ยังไงอะฮะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเหนือชั้นเท่ากับว่าแสดงว่าอ๋อเป็นเพราะเรายืนตรงข้ามกัน
ใช่
จริงๆแล้วคำตอบคือตรงกันเป็นแฟนให้ไหมฮะข้อนี้ให้ไหมเลิก
ใช่
spoil นะทุกคนนะเลิก spoil นะผมไปจดชื่อไว้นะพวกคุณ spoil เนี่ยน่ารักมากนะอ้าวถ้าอย่างนั้นข้อนี้ผมให้นะถือว่าตรงกัน
ถือว่าตรงกันถือว่าตรงกันค่ะ
เออแต่เพราะอะไรล่ะทำไมถึงเลือกเลือกเป็นฝั่งนั้นเออมีเหตุผลไหม
ไม่รู้เราลองทดสอบมาไงตะกี้นะ
อ๋อโอเค
เห็นไหมเห็นไหม
โอเค เห็นภาพเลยเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอออ่ะถือว่าข้อนี้ให้นะหนึ่งคะแน
เย
นโอ้ยมามาข้อที่สามถือว่ามาดีแล้วนะมาดีแล้วนะถูกข้อผิดข้อมาดีแล้วข้อต่อไปครับชอบส่วนไหนของอีกฝ่ายมากที่สุด
้ ค่ะ มาดีแล้ว มาละ อืม
ระหว่างหนึ่งตาดวงตานะฮะสองปาก
อู้
โอ้โหข้อนี้ชอบส่วนไหนของอีกท่านหนึ่งมากกว่าระหว่างหนึ่งตาสองปากพร้อมนะฮะ
<sighs>
หนึ่ง
หนึ่ง
เลือกเริ่มนะฮะเริ่มนะฮะนี่คุณเป็นกรรมการหรือเปล่าเนี่ยทำไมนับให้ตัวเองได้ไงฮะเดี๋ยวผมนับให้ฮะเอาใจร้อนนะใจร้อน
คือผมตื่นเต้นนะผม ตื่นเต้นผมอยากตอบ
เดี๋ยวพี่รีบนับให้พี่รีบนับให้อาสัญญาโอเคพร้อมสามสองหนึ่งไม่ตรงกันอีกแล้วไม่ตรงกันอีกแล้วเปลี่ยนกฎได้ไหมเออเฮ้ยเดี๋ยวปรึกษาทีมงานด้วยนะเปลี่ยนกฎนะ
มา พี่ พี่เลือกปากเหรอ
ใช่เลือกปากเพราะว่าปากน้องสวย
เออน้องมามีเหตุผลมีเหตุผล
ใช่
แต่ว่าตาพี่หลิงสวยมาก
มีเหตุผล เออจริงๆชอบ
อื ม
แบบ perfect
หมดเลย อื เลือกได้แค่อย่างเดียวมันก็ลำบากใจ
คือเราเป็น
อ๋อมันเลือกได้แค่อย่างเดียวไงก็เลยเลือกแบบสิ่งที่เรารู้สึกว่าเขาน่ารักที่สุด
ลำลำบาก เออเขาก็สวยไงปากแบบนุ่มๆดูดิ
ถูกไหม แล้วรู้ได้ไงฮะว่าปากน้องเขานุ่มๆเออรู้ได้ยังไงอะ
รู้ได้ไงเออ
เออ
เจรู้ได้ไง
ก็เคยจูบมาแล้วไง
โอ้ยอ้าวแล้วทำไมน้องออมถึงชอบดวงตาของพี่หลิงครับ <laughs> จิตหลุดแล้ว
ทำไมถึงชอบตาพี่หลิงเหรอออมรู้สึกว่าตาพี่หลิงอะเป็นอะไรที่แบบ
เออ
perfect อะเธอเคยเห็นตาในการ์ตูนป่ะตาในหนังการ์ตูนอะ
อืม เออ
เธอเป็นแบบนั้นอะแบบแบวแบวอะ
จริงเหรอ
โอ
แบวแบวตาดำใหญ่ๆนึกออก
้
อ่
ป่ะ
เป็นคนมีดวงตาใหญ่ที่เป็นตาดำซึ่ง
า
ใช่แล้วแบบชั้นตาใต้
สวย
อ๋อ
ตาอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบรับกันอะ
อ๋อมีความรับรับกับใบใบหน้าทั้งหมด
รับกับใบหน้าใช่
นี่เห็นไหม
ตาเขาเหมือนตาดำเขาใหญ่เหมือนการ์ตูน
เหมือนการ์ตูน
ขอตอบคำนี้ใช่ใช่
นี่เห็นไหม
Thank you
เออมีเหตุผลมีเหตุผลซึ่งมีเหตุผลฮะแต่เหตุผลไม่ตรงกันฮะ
มีเหตุผล ไม่รู้
ข้อนี้ก็ไม่ได้คะแนนนะฮะเหตุผลไม่ตรงกันนะฮะมาข้อต่อไปครับสัมผัสแบบไหนที่รู้สึกอบอุ่นที่สุดระหว่างจับหัวหนึ่งจับหัว
อืม
สองจับแก้มเออนี่คือคำถามตีวาเลนไทน์เลยนะ
อ่ะ โอเค มา
อ่ารอบนี้เป็นรอบแรกที่คุณตั้งป้ายตรงกันพร้อมนะหนึ่งสองสามห้าห้าห้าแหกโค้งอีกแล้ว <laughs> ยังไงอะ
พี่ป๊อปปี้ยังไม่อยากเล่นแล้วครับ
เออทำไมทำไมตอบไม่ตรงกันอีกแล้วข้อนี้
ยังไงออมก็แพ้อยู่ดีครับพี่ป๊อปปี้ปล่อยผม
สี่
เฮ้ยมันไม่แน่นะมันไม่แน่นะไม่เป็นไรข้อนี้ไม่ต้อง
ไปก็ได้
<laughs> น้องออมน้องน้องหลิงน้องน้องออมหน่อยเขาไม่ตรงกันแล้วอ่ะ
อ๋อกลับมาก่อน อ๋อกลับมาก่อน
เออ <laughs> ทำไมล่ะทำไมถึงตอบอันนี้ไม่ตรงกันทั้งกับจับหัวกับจับแก้ม
อืมหลีกหลีก
เออ
เป็นคนชอบจับหัวมากกว่า
อ่ะสาธิต
อาสาธิตนิดนึงอ่ะอ๋อ
ใช่
ผมเข้าใจแล้วแสดงว่าคนหนึ่งจับหัวอีกคนจับแก้มไงถ้าจับหัวเหมือนกัน
ถูกและนี่สมมติเจเจจับหัวใช่ไหมสมมติเจเจจับหัว
อ่ะลองสิอ่ะ ลองสิอ่ะอ่ะอ้าวเข้าใจแล้วเป็นอย่างนี้นี่เอง
ตรงกันอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นเกมนี้ถือว่าได้คะแนนไหมถูก spoil กันดีมาก
นี่ตรงเป๊ะเท่ากับข้อนี้ให้ไหมให้ครับอ้าวไปอีกหนึ่งคะแนน
เย้
มาข้อต่อไปกรรมการมีบอกว่าเปลี่ยนกฎให้เล็กน้อยให้คุณตอบไม่ตรงกัน
ว้าว
ถ้าตอบไม่ตรงกันได้คะแนน
จริงเหรอ
ๆโอเค
จริงนี่ข้อห้าถ้าตอบไม่ตรงกัน
ถ้างั้น คือจะเอาให้ชนะเลย
เออจะเอาให้ชนะให้ได้อะเกมเนี้ย
โอเคอะ
มาถ้าตอบไม่ตรงกันถือว่าได้คะแนนข้อนี้
ถ้าถ้าอย่างนั้นเราโดนหักคะแนนไปสองคะแนนแล้ว
เออ
โอเค
แต่ยังได้อยู่คะแนนคุณยังมีสิทธิ์กลับมาชนะอยู่
อืม
คุณเป็นคนแบบไหนระหว่างหนึ่งขี้อ้อนสองชอบโดนอ้อนโอ้โหโอ้โหนี่
โอ้โหอันนี้ไง
โอ้โห อ่ะพร้อมสามสองหนึ่งตอบครับเอา พอเปลี่ยนกฎแล้วตอบตรงกัน
ทำไมตอบตอบตรงกันอ่ะ
เออทำไมตอบตรงกันล่ะ
พอเขาเปลี่ยนก่อนเราตอบตรงกันเลย
<laughs> คือคุณพยายามตอบเรียกคะแนนไม่ชอบการได้คะแนนใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมพี่อมปี้เขาเรียกว่าแพ้ด้วยความสามารถ
เออ อ๋อไม่อยากได้ชนะด้วยความสามารถแต่เราแพ้มาด้วยความสามารถ
ถูก ถูก
อย่างที่เขาบอกไงฮะเดาผิดทุกข้อเป็นความสามารถชนิดหนึ่งที่เขาทำได้
เอาจริงๆหลิงคิดว่าน้องจะตอบหนึ่งนะ
เออก็เลย
ใช่ไหมมีความเป็นไปได้ที่ตอบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ทำไม
เออแต่ตอบ
เกิดอะไร
เออทำไมน้องออมแก้ต่างหน่อย
เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน
เออ
เราอาจจะอยากโดนอ้อนบ้างก็ได้
เอ๊ะ
หลังจากที่เราเป็นสายอ้อนมานาน วันนี้เราจะไม่ยอมอีกต่อไป
นี่โอ้โหดุมากคุณแม่
เราต้องการหมาเด็ก
เออเอาเถียงเขาน้องหลิงเถียงเขาเอาเถียงเขาหน่อยเอา
ฮะ
เถียงเขาหน่อยเอาสู้เขาหน่อยเอาเออเออโอ้โหกว่าจะได้คะแนนหนึ่งนี่เหงื่อซิกเหงื่อซกกันเลยทีเดียวนะกว่าจะได้คะแนนหนึ่งนะ
เหงื่อแตกอยู่
ไม่เป็นไรข้อนี้เท่ากับไม่ได้คะแนนนะแต่คุณจะสามารถตีตื้นมาได้ข้อต่อไปครับถ้าเปรียบเทียบฝ่ายตรงข้ามเป็นสัตว์จะเหมือนกับอะไรระหว่างหนึ่งน้องหมาน่ารักสองน้องแมวสุดคิ้วน้องหมาน่ารักหรือน้องแมวสุดคิ้ว
โอ้ยากอ่ะ เอ้า
ยากไหม
อันนี้ก็ต้องไม่ตอบไม่เหมือนกันสิ
อ่าลองตอบไม่เหมือนกันตอบให้ไม่เหมือนกันลองดูสามสองหนึ่งตอบครับอ่าตรงกันแล้ว
อะไรเนี่ย
อ่าตรงกันแล้ว
หลิงเป็นน้องมาน่ารักเหรอ
อ่ะทำไมถึงตอบเป็นน้องหมาสุดน่ารัก
มันเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปแล้ว
พี่หลิงเหมือนโกลเด้นจินเหมาอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
เออ
แต่น้องออม
我是จินเหมา
ใช่น้องออมแบบเป็นเหมือนหมาน้อย
เป็นเหมือนน้องหมาเนาะ
นะ
อืม
หลิงก็หมาเหรอ
น้องหลิงก็เป็นเหมือนน้องหมาเหมือนกัน
เออ
เออเออเป็นก็ได้เอาบอกอ่ะ
ก็ได้ก็ได้
เออเป็นก็ได้เออเออเอออ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้อต่อไปเปลี่ยนกติกาฮะอยากตอบอะไรก็ตอบอ่ะมาข้อต่อไปนะฮะถามว่าถ้าถูกคนรักกอด
เออ อ่ะฮะ
กอดบริเวณไหนจะรู้สึกดีที่สุดระหว่างหนึ่งกอดเอวสองกอดคอเออ
พออย่างนี้เหรอ นี่มันโบรไปเปล่า
โร
เออบรกอดคอหรือกอดเอว
อะอะไรนะหนึ่งคืออะไรนะ
เออ หนึ่งคือกอดเอวสองคือกอดคอ
หนึ่งคือ อ่า
โจทย์ข้อนี้คือตอบอะไรก็ตอบ
มาฮะ
เรามีคะแนนให้
โอเค
อ้าวเข้าไปเลยครับหนึ่งคะแน
ยังยังไม่ได้ตอบ
น
ยังไม่ได้ตอบนะคะ
เอายังไม่ตอบนะแต่เอาให้กอด
หนึ่งกอดเอวสองกอดคอ
โอเคถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งตอบครับ
เช่น
เออหูยตรงกันสักทีคุณแม่เอ้ยเออตรงกันแล้วนะเออครั้งแรกเลยนะทำไมถึงเลือกเป็นกอดเอวครับ
เออ เอ้ย ครั้งแรกนะ กอดเอวดู
อบอุ่นกว่าปะ
อบอุ่นกว่า
แบบ
เต็ม
อืม
อย่างเงี้ยสมมติ
เต็มกว่า
อ่าเหมือนแบบน้องอยู่ข้างๆใช่ไหม
ใช
กอดคอ่มัน มัน bro อะแบบ
ดู hey yo
hey yo bro what's up bro อย่างเงี้ย
what's up อ้าวเออเออเออ
มัน bro อะใช่ใช่
ก็จริงก็จริงใช่ไหม
ใช่
อ่ะเป็นการเลือกก่อนการกอดเอวนะมาที่ข้อต่อไปครับชอบทำงานกลางวันหรือกลางคืน ระหว่างหนึ่งกลางวันสองกลางคืน
ชอบทำงานเหรองานอย่างนี้เหรองาน งานบ้านเหรองาน
<laughs> เออเออเป็นงานเอ่อ
งานอะไรคะ
feel งานงานแบบงานกินเลี้ยงก็ได้อะเอ้ยแต่กินกลางวันเป็นยังไงอะเออเอางี้งานงาน
งานกินเลี้ยงเหรอ งาน
งานอะไรดีอะทุกคนช่วยคิดหน่อยเร็ว
งานทั่วไปแล้วกันงานแบบ
งานแสดงอ่ะงานแสดงอ่ะสมมติต้องเข้าซีนตอนกลางวันกับเข้าตอนกลางคืนชอบอันไหนมากกว่ากันเออ
งานแสดงเหรอ
หนึ่งกลางวันนะ
หนึ่งกลางวันสองกลางคืน
กลางคืนหนึ่ง
หนึ่งอ่ะนับอีกแล้วเป็นพิธีกรอีกแล้วนะพร้อมนะนะพร้อมนะหนึ่งสองสาม
เอา
อ่า
อ่า
ไม่ตรงกัน
กลางวันเหรอ
คือถ้าสมมติในการทำงานถ่ายละครอะ
อืม
กลางคืนจะเป็นอะไรที่มันใช้เวลาเยอะกว่ามากไม่ว่าจะเป็นแสงหรืออะไรก็แล้วแต่อะ
เออ
ออมก็เลยมองว่าถ้าให้สะดวกรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช้แรงเยอะอะจะเป็นตอนกลางวัน
นี่เห็นไหมอ่ะน้องหลิงล่ะทำไมถึงเลือกกลางคืน
เพราะว่ายังไงเขาก็เลิกสี่ทุ่มอยู่แล้ว
<laughs> เป็นคนทำงานรู้คิวเนี่ย
แต่แบบ
ใช่
ออมเคยอ่ะเคยแบบต้องถ่ายถ่ายเหมือนถ่าย เอ็ม วี มั้งตอนนั้นน่ะ
อืม
อืม
คิวตั้งแต่เช้าจนแบบตีสามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนคืนมันจะเป็นเวลาที่แบบเหมือนนั่งปุ๊บหลับนั่งปุ๊บหลับมันแบบมันเป็นเวลานอนแล้วแล้วไงนึกออกไหมมันมัน
อ๋อ
อ๋
มันมันล้ากว่ามัน
เออเออ
อ
ล้าต่อกว่า
พี่ปอแบบพี่ปอบชอบ
มันล้ากว่าตอนกลางวัน
ผมเหรอเอาจริงๆผมชอบกลางคืนมากกว่านะ
ใช่ไหม
เออผมอะกลับชอบกลางคืน
คือคือเวลาถ่ายละครมันต้องตื่นตีห้านะตื่นตีห้าไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน
เออ
เออพอตื่นพอพอนอนตื่นสมมติตื่นสายสักสิบโมงก็รู้สึกว่าเออจำบทได้เก่งขึ้น
ก็จริง อืม อา
การแส่ดงก็ดีขึ้น
เออซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันจริงๆนะอันนี้เนาะ
ไม่เหมือนกันใช่
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้อนี้ฮะผมบอกแล้วคุณตอบอะไรก็ตอบเอาไปเลยหนึ่งคะแน
แต่ไม่เป็นไร เย
น เบ็ด้เสร็จห้าทำการคำนวณคะแนนมาฮะอ่าเต็มสิบข้อ ไม่น่าเชื่อนะฮะทำไปได้ทั้งหมดสิบเอ็ดข้อครับเอามือ้
เย บอกแล้วได้สิบเอ็ดข้อ
เก่งมาก สิบเอ็ดข้อวันนี้เก่งมากขอชื่นชม
บอกเลยว่าเกมเนี้ยเล่นเอามันอะ
เออเล่นเอามันจริงๆนะ
เล่นเอามันนับคะแนนอะไรไม่มีอยู่จริง
<laughs> แต่เกม
ปาเก้ทั้งหมด
แต่เกมต่อไปเกมต่อไปคุณจะต้องเล่นกับผู้โชคดีของเราแล้ว
อ่
เฮ้ยดีนะ
สิบท่านเขาจะต้องขึ้นมาร่วมสนุกกับเราบนเวทีนี้
า สิบท่าน
สิบท่านด้วยกันอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บอุปกรณ์เล็กน้อยหกท่านแรกครับ